ดูเพลงประกอบซีรีส์อันใหม่กันกี่หมื่นครั้งที่ตกหลุมรักคนเดิม เฮ้ยมันปิกนิกอีกแล้วว่า มาคริส
คล้ายคล้ายเป็นอะไรเดิมๆแบบเดิมที่เป็นมันทุกครั้ง
เฮ้ ย นี่ไม่มีเนื้อภาษาไทยด้วย
คล้ายคล้ายมีอะไรบางอย่าง
เสียงแบบ
ที่ทำให้ใจลอยหายไป
หวานมากเลยเนาะ อื
แค่เห็นภาพอะไรเดิมๆที่ยังไม่เคยจะเปลี่ยนเลยใช่ไหม
ม
ทุกครั้งยังคงทำให้ใจเป็นเหมือนวันแรกที่เจอ ไม่มีสักครั้งที่ไม่เคยตอนเธอยิ้มเฝ้ารอพรุ่งนี้จะได้เจอเธออีกครั้งอยากหยุดเวลาไว้ตอนอยู่ด้วยกัน Fall and fall in love กี่หมื่นครั้งที่ต้องตกหลุมรักเธอคนนี
อ้า ย เอ้ยนี่จมูก ตกหลุมรักเธอแบบไหน้
ยังหลงรักคนหนึ่งคนไม่ทุกทีคนที่แสนดี
อื ม หล่ออ่ะ
คนเดิมในหัวใจ อยากตกหลุมรักเธออย่างนี้ทุกวันได้ไหม
เธอ หอมหัวรักหน่อย
ไม่ว่าจะนานเท่าไร
เฮ้ย
ตกหลุมรักเธอจะกี่ครั้งก็ยอ
ตกหลุมรักเธอกี่ครั้งก็ยอม
ม
เดา ว่าน่าจะเป็นความรู้สึกของทั้งสองฝั่งปะสำหรับเพลงนี้
Fall and fall in love, love, love,
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
love พรุ่งนี้ก็จะยังเป็นเธอ
หมันเขี้ยว พี่ทอหมันเขี้ยวน้องเกินอ่ะ
จะนานเท่าไรก็จะยังเป็นเธอ
เออเออ
คนที่ทุกเช้าฉันรอจะตื่นมาเจอ Please please be my sky ไม่มีสักครั้งที่ไม่เคยตอนเธอยิ้มเฝ้ารอพรุ่งนี้จะได้เจอเธออีกครั้งอยากหยุดเวลาไว้ตอนอยู่ด้วยกัน
เอ้ ย ฟิวกูดเนาะ อยากอยู่เวลาไว้ตอนอยู่ด้วยกัน
กี่หมื่นครั้งที่ต้องตกหลุมรักเธอคนนี้
เฮ้ ย ลูกกล้องน่ารักอ่ะ
ยังหลงรักคนหนึ่งคนไม่ทุกที
แต่งตัวแบบน่ารักมากเลย อื
คนที่แสนดี
ม
คนเดิมในหัวใจ อยากตกหลุมรักเธออย่างนี้ทุกวันได้ไหม
เอ้ ยเอ้ย คือชอบซีนนี้มากเลยตั้งแต่ใน teaser แล้ว
ตกหลุมรักเธอสักกี่ครั้งก็ยอ
อุ้ยเหมือนสิ่งนั้นมากทำดีๆโอ้โหเออ เอ้ย อยากเป็นมาร์คคริสอะในตอนนี้
กี่หมื่นครั้งที่ต้องตกหลุมรักเธอคนนี้
เอ้ย
ยังหลงรักคนหนึ่งคนไม่ทุกที
มีท่าเต้นค่ะเอาแล้ว
คนที่แสนดี คนเดิมในหัวใจ อยากตกหลุมรักเธออย่างนี้ทุกวันได้ไหม
เอ้ ยล็อกเบกมา
ไม่ว่าจะ
ก
นานเท่าไร ตกหลุมรักเธอสักกี่ครั้งก็ยอม
ไม่ปวกลอย นี่
Fall and fall in love, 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 love.
ไม่น่ารักเนาะ
ที่ต้องตกหลุมรัก
มาคริส
ยังหลงรักคนหนึ่งคนในทุกที
เพลงดีอ่ะ
แสนดี
เนื้อเพลงก็ดีแบบว่าเขินเลย feeling นั้น feeling falling love feel นี้ค่ะ คือดูจบแล้วค่ะ เอ็ม วี ต่อไปมาต่อได้เลย